ต้องถามตัวเองก่อนว่าโปรไบโอติกที่กินน่ะถูกตัวอยู่หรือเปล่า เพราะจริงๆในโลกนี้เรามีโปรไบโอติกมากมายถึง ห้าพัน สายพันธุ์เลยนะ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์น่ะเขามีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน อย่างที่เรารู้กันดีว่าในโลกนี้เรามีโปรไบโอติกหลักๆที่เรามาใช้อยู่สองตระกูล คือกลุ่มของตระกูลแลคโตบาซิลัสกับตระกูลของบิฟิโดแบคทีเรียม ซึ่งทั้งสองตระกูลนี้เขาก็มีสมาชิกในตระกูลที่คนละตัวกันถูกปะ ซึ่งแต่ละตัวเขาก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป อย่างแลคโตบาซิลัสแกซิลีตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สายพันธุ์นางเอกของ LishFlora เลย ซึ่งช่วยในเรื่องของการลดพวกไขมันส่วนเกิน แต่อย่างตัว Bifidobacterium lactis ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของอาการกรดไหลย้อนได้ และยังช่วยบรรเทาเรื่องอาการท้องผูกได้อีก เราอาจจะต้องถามตัวเองก่อนว่าเรากินโปรไบโอติกได้ถูกสายพันธุ์ไหม อย่างตัว LishFlora เราคัดสรรจุลินทรีย์ดีไปทั้งหมด เจ็ด สายพันธุ์ ซึ่งครอบคลุมได้หลากหลายกลุ่มอาการเลย ซึ่งจะช่วย reset ร่างกายเราใหม่ และช่วยในการ reset ลำไส้เราได้ และอย่างที่สองเนี่ยเราอาจต้องดูว่าโปรไบโอติกที่เรากินน่ะเขามีชีวิตรอดไปจนถึงลำไส้ของเราหรือเปล่า เพราะโปรไบโอติกจะมีประโยชน์ได้เขาต้องมีชีวิต ซึ่งอย่าง LishFlora เราใช้เทคโนโลยีการหุ้มจุลินทรีย์ด้วย spore encapsulation ซึ่งเทคโนโลยีนี้จะทำให้จุลินทรีย์ที่ดีอ่ะเขาทนได้ทั้งกรด ทนได้ทั้งความร้อน เขาก็จะไปทำงานได้ตามหน้าที่ของเขา ซึ่งอย่างที่สามอย่าลืมเลยนะ ว่าวันนี้เรากินมานานแค่ไหน ถ้าวันนี้เรากินไปหนึ่งซองสองซองหนึ่งวันสองวันแล้วอยากจะให้หายอาการท้องผูกเลย แบบนี้โปรไบโอติกอาจจะไม่ใช่คำตอบ เพราะว่าอะไรโปรไบโอติกไม่ใช่ดีท็อกหรือไฟเบอร์ ไฟเบอร์หรือดีท็อกกินเข้าไปอ่ะเขาไปบีบเขาไปกระตุ้นทำให้ลำไส้อ่ะมันเหมือนถูกบีบคั้นอ่ะให้ลำไส้อ่ะขับของเสียออกมา แต่ว่าผลที่ได้ระยะยาวอ่ะทำให้ลำไส้ของเราขี้เกียจเกิดการดื้อยาเกิดการปวดบิด แต่ตัวโปรไบโอติกจะทำงานแตกต่างเลย จุลินทรีย์ที่ดีเขาจะเข้าไปปรับสมดุลกลับไป reset ลำไส้ของเราใหม่ทำให้ลำไส้เราแข็งแรงมากขึ้น พอลำไส้แข็งแรงลำไส้เราก็จะบีบตัวได้ด้วยตัวเอง แล้วเราก็จะรู้สึกได้ว่าขับถ่ายได้ตรงเวลาทำให้มวลอุจจาระนิ่มขึ้น ขับถ่ายได้คล่องขึ้น แถมยังช่วยทำให้จุลินทรีย์ก่อโรคอ่ะหรือแบคทีเรียร้ายอ่ะเขาตายไปอีก เพราะฉะนั้นการทานโปรไบโอติกแน่นอนเลยเนาะว่าเราหวังผลในระยะยาวทำให้ลำไส้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงทำให้สุขภาพเราดีขึ้นที่สำคัญปลอดภัยแน่นอน